สวัสดีครับ คลิปนี้ครับจะมาลองเปิด โอการ์ดอัลบั้มกันนะครับ ทั้งหมด 200 เล่มนะครับ จะเริ่มเปิดกันทีละ เล่มเลยนะครับ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็น Magic Card อัลบั้มนะครับ เดี๋ยว Magic Card อัลบั้มเนี่ยจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดโอการ์ดอัลบั้มก่อนนะครับ ก็จะเปิดโดยใช้กดปุ่ม F1 นะครับ ทีละใบเลยนะครับ ใบแรกนะครับ สปอร์นะครับ ฟาบี้ ลองดูกันนะว่า จะคุ้มไหมนะครับ ปูป้านะครับ กบเขียว แมงสาบ อันนี้อะไรวะ ไข่ปะไข่กระทะ รูทอะไรวะ โพลิง สเน็ก คิมมี่ ปิกกี้เอกนะครับ ปูป้า ไอตัวนอนใช่ไหม นี่อะไรวะ มังกรดิน ไอ เสือดาวตัวเล็ก สติง สแตนเนอร์ อะไรวะเนี่ย ลูนาติก ค้างคาว แมงเขียว ไอหนู กบแดง ฟัดอะไรวะ อันนี้อะไรหมีขาวอะ ตัวหนอน ซอมบี้ คุกกี้ อะไรนะ ไอ หมาใช่ไหม หมาทะเลทรายตัวเล็ก อะไรวะ โปใช่ไหมแคปลูนาติก ไม้แดงโยโย่ อะไรอีกวะเนี่ย อันเดิมนี่ โอ้ซ้ำเยอะเนี่ย For Angel การ์ดอะไรวะ ชอนชอน อีวิลนำอะไรวะเนี่ย ไฮด้า เปเปอร์ อะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยไล่ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ผ่านมา50ใบแล้วครับ โอ้ย คุ้มไหม ใบละประมาณ ตอนนี้ที่เซิร์ฟเวอร์ก็ใบละประมาณ เอ้ย เล่มละประมาณ 700K นะ 700K 600K ก็ลองดู ต่อไปอีก50ใบนะครับ กระดูก ลูนาติก เดดวูด อะไรอะ เดดเวิร์ด อ๋อ หนังสือ แจ็ค ดอก โอ้ คอกเว้ย กีนอะไรวะอ๋อไอ้มังกรเขียวๆ คอกวันเดอร์เลอร์ดอกบิตาต้า ฮามิดแพนอะไรวะเนี่ย อะไรเพนอ๋อมีดีเยอะครับ ชุนอี พิกแมนอะไรวะพิกแมนอ๋อไอตัวขุด ไอซิส สคูบัส เลสอะไรวะมังกรปะมังกรแดงปะ โอเค หาไป100ใบ ไปหา10ใบเป็น100ใบ โอ้ย อ่ะต่ออีก50ใบ หนอนเขียว อะไรวะ อ่ะ มิยาบิดอเฮ้ย ไม่ยออ เวลาซื้อเนี่ยต้องซื้อหลายๆร้อยใบนะครับเลขหลายๆร้อยเล่มเลยนะครับ เหลืออีก79เล่มนะครับเราก็จะเปิดรัวเลยแล้วกันครับแล้วก็ดูเองนะครับว่าได้การ์ดอะไรมาบ้างนะครับ นะครับต่อนะครับอะไรการ์ดอะไรวะเนี่ย ฮิมิเฟียบิเซอร์ฮันเตอร์ไฟโอ้ฮันเตอร์ไฟ โอ้โหรอบนี้มีการ์ดดีๆฮะ ผมว่าเอาจริงๆก็คุ้มนะถ้าเปิดทิ้งหลายๆใบอะคุ้มอยู่ ใบสุดท้ายโอเคจบไปแล้วครับ ในการเปิดโอการ์ดอัลบั้มทั้งหมด200เล่มนะครับ ก็ลองพิจารณาดูเองนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับแล้วก็ ใคร ใจถึงนะครับใจกล้าแล้วก็ไปสามารถซื้อกันเปิดเองได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่การทดสอบเฉยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ